มาครับเพื่อนๆ มาดูวิธีทำผัดหมูหวานกันนะครับผม ครับผม นะครับ ต้องเจียวหอมก่อนนะครับเพื่อนๆ วิธีทำขั้นตอนแรกนะครับผม เจียวหอมก่อนเลยนะครับผม รับชมได้เลยนะครับเพื่อนๆ เจียวหอมให้สุกก่อนนะครับเพื่อนๆ เจียวหอมให้สุกก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม เจียวหอมใส่กับน้ำมันนะครับ ก็มาชมกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็กลิ่นหอมแล้วนะครับ ตอนต่อไปก็หมูครับผม หมูลงแล้วนะครับผม ครับผม หมูนี่ก็ต้องใช้ไม่ติดมันนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนการทำได้เลยนะครับผม ต้อง เจียวหอมแล้วก็มา คั่วหมูให้สุกนะครับเพื่อนๆ ต้องลนหมูให้สุกนะครับ ตอนนี้หมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ คั่วหมูให้เข้ากับ หอมนะครับ หอมที่เจียวไว้นะครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับผม จะกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับผม นะครับเริ่มสุกแล้วปรุงครับผมน้ำปลาลงก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำมันหอยนะครับ ปรุงรสแล้วนะครับผมปรุงรสแล้วนะครับผม ใส่ซอสนิดหน่อยนะครับผมซอสนะครับผม ชูรสหน่อยนึงนะครับผม ดูวิธีทำขั้นตอนการทำได้เลยนะครับแล้วก็รสดีนะครับผม ตอนวิธีปรุงนะครับผมวิธีปรุงนะครับผมหมูหวานนะครับผม นะครับ หมูสุกแล้วก็ปรุงได้เลยนะครับผมดูสีสันนะครับผม เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะครับผม น้ำตาลนะครับผมน้ำตาลนะครับผม นี่ก็จะเป็นซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆ ซีอิ๊วดำเข้าไปนะครับผม สีสันก็ใกล้แล้วนะครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับผม มารับชมกันได้เลยนะครับผม มารับชมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆรับชมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผมซื้อหมูมาซื้ออุปกรณ์มานะครับผม ก็เตรียมทำเลยนะครับผมก็เตรียมไว้นะครับผม มันจะไม่ช้านะครับผม มีเวลานะครับมีเวลา แห้งไปหน่อยก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ครับผม ใส่ในน้ำเนี่ย ราดข้าวนะครับเพื่อนๆราดข้าวนะครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผม สีสันนะครับผมสีสันของหมูหวานนะครับผมเดือดแล้วนะครับผม นะครับ ปิดฝาไว้ก่อน ตอนนี้ก็ ต้องตุนหมูไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆตุนหมูไว้ก่อนนะครับผม นี่ยังไม่เสร็จง่ายๆนะครับผมน้ำเดือดแล้วก็ต้องตุนไว้ก่อนนะครับผม นะครับผม ต้องตุนต้องเคี่ยวให้น้ำ เหลือน้อยๆนะครับผมมีการทำนะครับผม โอ้อายทวนๆเลยนะครับผม นะครับผม ก็ รับชมกันได้เลยนะครับผม ต้องใช้เวลานะครับเพื่อนๆต้องใช้เวลานะครับผม ก็ไม่ได้ใช้ทำง่ายๆนะครับผม ต้องใช้เวลานะครับผม นะครับ ครับผม มารับชมได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เคี่ยวหมูก็ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผมดูน้ำนะครับผมใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผม ก็อีกหน่อยนะครับผมอีกหน่อยนะครับผม ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผม นะครับ น้ำเดือดนะครับผม แต่ก็ต้องใช้เวลานะครับทำหมูหวานนี่ใช้เวลานะครับผมโอ้ อยากกินของอร่อยนี่ต้องใจเย็นๆนะครับผมจะทำใจร้อนไม่ได้นะครับผมใจร้อนจะไม่อร่อยนะครับผม ใจร้อนไม่ได้เลยนะครับทำกับข้าว ให้อร่อยอร่อยนะครับผม ใจร้อนไม่ได้เลยนะครับผมใจเย็นๆครับผมทำโอ้ อายขึ้นมานะครับผมอายขึ้นมาใส่หน้ากล้องนะครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ใกล้แล้วนะครับผม น้ำก็ได้ที่แล้วนะครับน้ำนะครับผม สมน้ำสมเนื้อแล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวใส่ผักชีนะครับผมเดี๋ยวใส่ผักชีนะครับผม นะครับผม ใส่ผักชีก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ดูหน้าตานะครับดูหน้าตานะครับผม ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับตามขั้นตอนนะครับผม มีคลิปดีๆChamaAirก็จะมาทำให้ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม คลิปดีๆมีประโยชน์นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เคี่ยวได้ที่แล้วนะครับผม นี่ครับผม หมูหวานนะครับหมูหวานนะครับผมเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับผม นี่ครับผม โอ้โหกลิ่นอายนะครับกลิ่นอายนะครับผมกลิ่นอายครับผม นะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ครับผม หมูก็สุกแล้วนะครับ เคี่ยวได้ที่ปรุงเรียบร้อยนะครับผมท่านใดที่เห็นแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผม ตามขั้นตอนนะครับตามขั้นตอนที่ทำนะครับผมที่ปรุงนะครับผม นะครับ กลิ่นหอมโชยมาเลยนะครับผม ก็ตักข้าวร้อนมาก็ราดได้เลยนะครับ นี่ครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ทำตามได้เลยนะครับผมได้ที่แล้วนะครับผมพร้อมรับประทานนะครับผม ใส่ผักชีลงไปนะครับผมนี่ครับผม ผักชีโรยหน้านะครับผมผักชีโรยหน้านะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ครับผม หอมแล้วนะครับตอนนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าท่านใดดูแล้วถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ChamaAir ชาแนลนะครับผม ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานแล้วนะครับผมตักข้าวมาราดได้เลยนะครับผม โอ้น่าทานมากๆครับหมูชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับผม น่าทานมากๆนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ChamaAir ชาแนลนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆหมูหวานนะครับผมหมูหวานนะครับผม ได้2ถ้วยพูนๆเลยนะครับผมนี่ครับผม หมูหวานนะครับผมได้2ถ้วยพูนๆเลยนะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับผม2ถ้วยพูนๆนะครับผม2ถ้วยพูนๆนะครับผม นี่ครับผม ก็ แต่แม้ทำคลิปก็มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ น่าทานมากๆ นะครับผม หมูหวานนะครับ นี่หมูหวานนะครับผม ชมขั้นตอนการทำเลยนะครับผม ชมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ไปชมขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ